โอ้โห แถวยาวเลย
โต๊ะเขาก็มี
ข้างหลังก็มีอีกกันบ่
อืม
เบิ่งพี่น้อง แถวนะเพื่อสิได้กินกาแฟ ฝนก็ตก ข้างหลังก็เต็ม เลียนแถวมาแต่นอกเลย ตูดไปเทื่อละหน่อย ตูดไปเทื่อละหน่อย เพราะว่ารถติดหลาย แถวยาวเหยียดเพื่อสิได้กินกาแฟ เขาเจ้าบ่ได้ให้เข้าไปออเดอร์อยู่ใน ขี่รถออเดอร์เอา ยังรออยู่พี่น้อง คันนี้คือบ่ไปวะ บ่เผื่อหมู่ทั้งหลังเลยเนาะเพิ่นนะ ถ้าเพิ่นตูดไปผู้ทั้งหลังเขาเจ้าก็ได้ตูดเอากัน แล้วมันก็บ่ติดทาง เออ ก็จังซี่แหละ โอ้ ทางหลัง บ่เห็น เพราะว่ามันอันนั้น ฝนตก Holiday ยังอีกน้อยหนึ่งสิได้เข้าไปฮอดบอนออเดอร์ รถติดพี่น้อง รถติด เลื่อนแถวท่าซื้อกาแฟ พ่อไปใส่พ่อ
ไม่ได้ไปไหน
ท่าซื้อหยัง
ชื่อกาเฟ่กาเฟ่
คิวยาวเหยียด หมอนี่บ่ไปตลอด ใกล้ๆสิได้กินละว่าซั่นโอ้ย เลียนแถวอยู่นี่ก็ประมาณเกือบสาวนาที เพราะว่ารถมันหลาย ใกล้สิได้กินแล้วฝนก็ตกแห้งๆ แค่อึดใจเดียวเบิ่งพุ่นนะ ทางพุ่นกับแมนเด้อหั่นนะโค้งมาพุ่นนะบอกไกลๆเขาเจ้ามาถ่าเลียนแถวซื้อกาแฟว่าซั่น ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้านาที ข้างหลังเป็นแถวอยู่ สิได้กินแล้วพี่น้อง สิได้กินแล้ว อันนี้ก็แม่นบอนออเดอร์เนาะ
Thanks for waiting. What can we get for you?
Hi, can I have double shot espresso on ice?
You want the Starbucks double shot on ice?
Yes, please.
Okay. Anything else?
All set.
What size did you want to do?
Uh, seventy cup, please.
Venti. Oh, you wanted just two shots of espresso over ice, right?
Yeah.
Okay. Sorry about that.
No problem. Thank you.
And a venti cup. Anything in there with them?
Uh, no, just just double shots.
Alrighty, we'll see you up here.
Okay.
Thank you.
Thank you. You have a good day.
You too.
อันนั้นมันรถเลียนถ่าแถวเข้ามาซื้อกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ เต็มโค้งไปทั้งหลังพุ่นแหละ เสื้อสิได้กินกาแฟ บ่ธรรมดา เลียนแถวแถวอ่ะ แถวยาวเลยแถวยาวเลย เบิ่งพี่น้องรถติด พวกเพิ่นพากันเลียนแถวถ่ากินกาแฟ ตั้งแต่พูนพุ่นนะ จึงค่อยมาฮอดแถวนี้ได้ ใกล้สิได้กินแล้ว ลงรถ ยังเลียนแถวกันว่าซั่น พอจับเนี่ย เห็นบ่ เบิ่งหน่อยได้ มาพอดีเช้าเลย Hi.
The iced Doppio, two sixty-five for you.
two sixty-five. Two.
Thank you. Perfect. Thank you. Did you want a straw?
No thanks.
Okay.
Thank you.
Have a good holiday, hon.
You too.
Thank you.
Happy Thanksgiving.
Thank you. You as well. What is going on?
Bye. <laughs> ว่าเลียนแถวมาแต่พี่พี่นะ up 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 เบิ่งแถวพี่น้องแถว ยาวเหยียด